สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามีรถดัมเปอร์นะคะ เข้ามาใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวล้างก็จะสวยนะคะ จะเป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นสองเกียร์เดินหน้าค่ะหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ จะเป็นเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะคะ อันนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ เราเช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ นี่ก็สามารถยกดัมได้นะคะ อุปกรณ์มีครบนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่นะคะ นี่ สามารถสไลด์ได้นะคะ นี่ขยายได้ค่ะ นี่สไลด์ได้กว้างนะคะ สามารถเอาผักหรือว่าผลไม้ขึ้นมาได้ค่ะ ขนของ ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงนะคะ ใช้รถโดยการขับเคลื่อนนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ